Lead the way. Five minutes.
กล้องเริ่มไม่ชัดแล้วอ่ะ
Thank you.
เสียง
น้องมีควันแล้ว
Alright.
เห็นไหมนี่
What time is it?
Five minutes.
Okay.
กลิ่นคือแบบ
Five minutes. Okay. After five minutes, we will be using your um, thermometer. And then
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
Okay.
น้องมีควันฮะ
Wait, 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 wait.
ไม่ต้องถ่ายอ่ะ ก็อยากลง YouTube อ่ะ มันโดมานานแล้วเค็มแล้วดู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 มีควันแล้วทุกคน มีไอด้วย เห็นควันไหม
Okay, careful, you should not move your
ดูดิ อันนี้น้องมีไอขึ้นมาแล้วน้องเดือดปุดๆเลย อีกกี่นาทีนะ
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีฮะจับเวลาห้านาทีนะครับ
เฮ้ยฝั่งนั้นเหมือนกับน้ำเดือดเลยอะ
ไหนดูหน่อยขอดูฝั่งนี้หน่อย
เอหรือโอ
ไม่รู้เสร็จ
โอ้ทำไมไฟแรงกว่าเราเลยอะ
Teacher say bye YouTube teacher น้องเดือดไม่ไหวแล้วทำไมมันเหลืองๆอะ
เพราะว่า
อีกสี่สิบกว่าวิค่ะ
ยี่สิบห้าวิค่ะ
ยี่ผ่านนะ
เน็ตกากมาก
เห็นชัดเลยอ่ะควันอ่ะตอนเนี้ยดูเวลาหน่อยแกหันจะทำมาสิบนาทีต่อนะครับ Teacher bye bye YouTube YouTube
YouTube.
Yeah. <laughs> น้องเดือดปุดๆเลย ฮะ
เวลาอยู่หรือเปล่า
อะไรนะ
จับเวลาอยู่หรือเปล่า
จับเวลาอยู่สิบนาทีจับเวลาอยู่
Alright, so now try to observe what's going on the water now. What did you see?
Is bubble.
Mhm, So you see those bubbles. So meaning the water is bubbling. So you write that on your observation.
Bubbling. Bubbling.
Bubbling.
Like this.
Mm.
Okay.
So the water is B U B B L I N G. Okay. So what time is it now?
Is
Uh, six more minutes. On your observation, what did you see?
ขวัญ say hi หน่อย How to
แดดเมืองไทยสวยมากเลยดูดิแต่กล้องมันสวย
ค่ะ YouTube อีกแล้ว ฝากช่องฝากช่อง
ขวัญ ซี เค ฮะ follow กันด้วยนะจ๊ะ เป็นเพื่อนกับ Bella TD
ตัวของกลุ่มคุณหน่อยครับ
กำลังกำลังจะจะจะระเหยไปแล้ว
โอ้บุบบุบบุบเลย จะขิดแล้ว ทีกว่า
ห้านาทีแล้ว
ห้านาทีสิบวิ บุ๋ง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  ขอดูเล็บหน่อย
Do not touch
ถ้าลงไปสุดนะคะครู
เท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบเหรอ ดูควันน้อง
ระเหยใช่ไหม
ใช่ ควันน้อง
มีอะไรอ่ะ ไอ ไอ
ไอ
ไอภาษาอังกฤษ
ไอน้ำ
ไอน้
อ่ะลืมแล้วครู เรียนแล้วลืมแล้ว
ำระเหย
มันระเหยก็เลยน้ำลดลง
อีกสิบวิ
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วเหรอ
โอเค
หมดเวลาแล้ว ยี่สิบใช่ไหมครูยี่สิบต่อใช่ไหมคะ ต่อนะ ไหนวะ นี่ครับ
Ah.
กดถ่ายแทบไม่ทัน หนูน้ำจากห้าสิบเหลือเท่าไหร่ตอนนี้ ประมาณยี่สิบยี่สิบกว่ายี่สิบสาม
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเหรอ เออยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองประมาณนั้น
เอาไปต้มมาม่าได้นะ
ต้มไข่ต้มไข่ ต้มไข่อร่อย
แกหิวเหรอ ดำปีแล้ว
เออดำมาก มันลดลงเด้อ
เอาให้มันลง
มันอยู่แค่นั้นเองอะเท่าไหร่อะ
เดี๋ยวมันลงมันลง
ประมาณ ลบ ประมาณศูนย์ ลบเท่าไหร่วะ
มันยิ่งลดลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเย็นลง
มาจะมาลองทำน้ำแข็งต่อนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ อุ้ย อุ้ยคุณทำอะไรน่ะ อุ้ยเจ็บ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 
Put it down.
เอ๊ะ
Check your reading.
มีนั่นมาสิ ประมาณ เอ่อ
Okay, get.
negative
Okay, remove now.
negative negative
Mean, mean, take it out.
negative eight
So that is
negative eight
seven, seven.
negative seven
That is
seven negative seven
seven, seven.
negative
That is not negative.
อ๋อ it's only seven.
Seven. Remember ten, we have ten on the top. So seven.